ครับ สวัสดีครับ กับนาย ออน ทัวร์ครับมื้อนี้กับนุกเกอร์ <laughs> ไปยังน้องมื้อนี้เอา
สวัสดีครับ
<laughs> ไปยังสู้แหครับมื้อนี้ไปตึกแหกับนุกเกอร์ครับมื้อนี้อยู่ บ้านคำม่วงครับ บ้านคำม่วง บ้านน้องแก้มครับ แก้มชวนไป
ถามหากระติกน้ำยังย่าน
สิไป ตึกแหนาน้องแก้มครับน้องแก้มชวนมาครับ ผลงานสิได้บ่มื้อนี้ รอติดตาม ตอนต่อไป คือเราจะได้บ่นุก มึงไหนครับแห หน้ารถ ครับบ้านน้องแก้ม ทางหลัง วันนี้จะออกไปหน้าครับ หน้าน้องแก้ม
เพื่อนมันไม่เสีย
เอาเดี๋ยวมึง
ย่าน
ไอ้บ้าว่ามีดอกนุก พี่เอามั่งพี่นะ
เขาบ่กล้าตึกลงเลย
พี่เอามั่งพี่ อยากมึงลงน้ำมา ไว้ตามท้องเรื่อง จะเพิ่งหื้ออะไร แอมลงกันเลย
หาเสาลง
ไม่ได้เอาเสื้อมามัด
เดี๋ยวป่า
นั่น
ตำแล้วตัวนึง
โอ้ เอาแต่มองนี่นี่ได้คุณเดี๋ยวจัง
เฮ้ยบ่มีไหมจังซี่
เออ
เราลงทางนี้นี่ยามเราลงจำได้อยู่
เออ
ได้ปะ มีปะ
เพื่อนแก้มมือใส่บอกกับเสือ
<laughs> ตัวกันปะ
โอ้ย ไงบ่ว่าไหม
ไม่อีหลีบ่
โอ้บ่ขึ้นเลยนั่นนี่
ถอดเสื้อนกได้ลงอะ มึงจงเสือไว้ตัวหนึ่งโอ้จงกางเกงไว้กางเกงมึงมีสองตัวพุ่น
โอ้บ่ขึ้นบ่ขึ้น
เอาเพื่อป่าซุนท่าน ลงไป ได้ลงเลย
บ่จังว่าบ่อยากตึกนี่
กูว่าตึกมาทางพี่มึงไปบ้านไปหยังทางพุ่น
แก้มว้าติ
โอ้ย
มึงเอาเก่งออกก่อนตัว วางสิลงทั้งเบิดตัวมึงบัดนี้ น้ำลึกอยู่ด้วยนั่น
ก็มีกางเกงสองตัวอยู่
สามตัวผุนออกมา
สาม
ถ้าดีนี่ถอดออกก่อน เออแล้ว
จะไทยนะจะเห็นหำ
โอ้ยคือใส่กางเกงอยู่ นี่สักเรื่องกาต้องหันยุกว่า เอาผู้ถอดเสียออก
บ่อยากรู้ตาม
โอ้อยากโซ่กามมาสั่น เลิกวะ
โอ้บ่มีใหม่มาสั่นเต็มตีนเลย
<laughs>
ไปใส่มาเอาปลาว่าไงพุ่น
อีเดาอีหลี
เดี๋ยวเขาจะเงินมาตึกเนี้ย
มาครับมาเบิ่งน้องแก้ม ตำหมักทั่วสู้กินครับ หมักทั่วปี
เออเราทั่วปี
แมนทั่วปี
อะไรปะ
ก็ตำพอดีกิน
ทั่วเดียนด้วยนั่นว่าดีแล้ว
บ่ มาหน้าน้องแก้มครับมื้อนี้ เพิ่นว่าปลาหลายว่าซั่นนุกเกอร์เอาแต่ ไม่ขึ้นอยู่อยู่นี่
ได้อยู่
หลายปลาหลายทั้งปลาทั้งไม้
แต่ว่าสู่อันไม่ก็ได้
<laughs> ไม่บ่ได้
ไม่สู่กลับ
ได้ลงไปวานได้นุก
วันเสมีแต่ใหม่
พูดวานไป มันก็ฮื้อไม่ขึ้นตัว
ฮือไม่คือเขาจังถิ่มลงให้เราไหม
โอ้
ไม่ก็ไม่บ่เป็นขอน
เป็นตัวเลย
ไอ้นุกกระย่างมาหิมหิมทางนี่ลองเบิ่ง
เอาล้อมอีกแล้ว
แต่ว่ามันเลิกเด้เอาย่างสำรวจเบิ่งซะก่อนไหม
แซ่บบ่เนาะครั้งแรกในชีวิตครับให้น้องแก้มตำให้กินนี่
ครั้งแรกในชีวิตคือกันที่ตำให้นายกิน
<laughs>
เดี๋ยวเขาเอิ้นว่าตึกเนี้ยของแท้ นี่น้ำพอ
นี่นะหอย
อ๋อคนเก่า
บ่อัน ส่งมึงวะ เต็ม คนนั้นว่าซูนปลาเพิ่นว่า
เอาปลาขึ้นเห็นเป็นโตเนี่ย
บ่
มันต่ำเหียขึ้นนะ ไม่ไงเป็นอยู่มันไม่ถึงอยู่
ไม่เย่พัน
ต่อไปเอง
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนมาเอาบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาก่อน อะไรอันนี้ โอ้แหลกกว่าเนาะ นางเลย
มันเสียงดังแม่
แจ้งว่าลงต่ำตารางตี
มันขี้ดิน
เอ้าที่เป็นหนัง
ตำรวจตำรวจ
เออแล้วก็แล้ว
เดี๋ยวเอาลงนิดนึง
ตำทั่วกินอยู่ให้อยู่นะครับ แกลงไปอย่าง
ตำทั่วอยู่นี่แต่ว่าสิเขามากินในบ้าน
ไปเขากินอะไร เมื่อนี้เฮ็ดเป็น2 EP ครับเฮ็ดเป็น2 EP
มาตำอยู่นาแต่ว่าถือเข้าไปกินในบ้าน
บ่ละกินอยู่หน้านี่แหละ <laughs> อยู่ในบ้านอีกเมนูหนึง
โอ้ยกินอยู่นี่ล่ะคือเขาไปยังไม่ได้
บอกว่าทั่วนี่
ชิมกันนะไอ้นะ โอ้มือสั่นว่ะ
พอดี แมวใส่บ่
หืม
พอแล้ว มีสม
ดึกลงน้องไว้บ่
ดึกไอ้
คือสาวพรกับเบาแมงบ่
ดึกหมด หนาว ก็เปลี่ยนสุดเด้อ
บ่หนาวเลยล่ะ
ยืนตากแดดขนาด
แค่เขาเดี๋ยวก็แข็งลงมัน
ไป รายการ
จำเสียบเลยปะ
ไปอ่านด้วยเนาะ ไปอ่านปะ
กลับมา มีกับปุ่นแทงหน่อย
เนี่ย
เลยถือมาอยู่เฮือน
มันก็ถามหาแต่แนวบ่มีเว้ยอันนี้อะไร
เอานี่กินกับผักกาดหินแล้ว
โอ้ยบ่เข้ากันหรอก ต้องกับลาบกับก้อยไปซั่น
มาเกี่ยวตำกินแม่ปัจจุบัน
ใจไหลจำหน่อย มาพี่น้องมานี่
จักมาอย่างเร็วนะ
นี่เด้ <laughs> มากินข้าวมากินตำบักทั่ว
มาเดินกินข้าว
ตึกแฮเราบ่ได้ปลา
ตึกแฮได้บักทั่วเนาะ
นุกเกอร์ประมาณได้มื้อนี้
มันทำไม
มาแต่ไม่นุกเกอร์ว่ะ
จนบ่กล้าตึกอีกอ่ะ
เอาแต่ตุ๊กตายังหันหลังใส่เนาะ บ่มานค่ะคนบ่มาน
หนาวเฮา
มาเอาบรรยากาศหน้าน้องแก้มครับ เมื่อไหร่เห็นหน้ากันโดน จนที่ป้าพัวว่าซั่น
จักมือแล้ว บ่ได้เห็นหน้ากันโดน ประมาณ2 อาทิตย์บ่
แม่นบ่วะมันป้า แม่นนี่หรอก2 อาทิตย์นี่แหละ
2 อาทิตย์ก็พอกันเมื่อวันที่3 ตุลา
เออแม่น
ไม่จำมือดีเลยวะ
เอาวันเกิดเจ้าของก็สิจำหัน
มันเกิด ว่ากินเบิดมือเนาะเหมือน
อืม
นั่นตายเป
เออไอ้นุกไปใส่ข้างใน
ว่ามันก็กินน้ำกันแหละ
บ่แม่ตอนที่เมื่อแม่
แต่เดี๋ยวแม่นหมกบ่ หมกบ่
ตอนคือแม่เลยมื้อใด
มื้อที่แก้มไป
กิน
มื้อที่ว่าไอ้เปเล่จะไปต่างประเทศไหม
จำบ่ได้วะ โอ้ยมื้อนั้นเขาบ่ได้อยู่
อยู่เครื่องมือแล้วไอ้ไปไสนี่ล่ะ
มึงหมกบ่
เครื่องมือได้ปะ
มันอยู่หันละ
แม่นบ่
เออมันนอน
บ่บ่บ่อยู่หั่น
นอนเมาเหล้า
เป็นไข้
ไอ้แฮมได้ละไข่
โอ้เมื่อที่ไปเฮียนหลังนอกอ่ะ
อืมน่ะ
แก้มกันยังลากันอยู่เด้ตอนกลับ
เอาบ่แสดงว่าแกเมาซะนะ
โอ
เมาแล้ว
้
<laughs> เมาจำกันบ่ได้
กลับ เขาน่ะกลับมาแล้วเหลือเขาสองคน
แม่นบ่
มื้อนั้นเออ ไอ้เปียกก็นอนในเฮียนแล้ว
อืม
ว่าสิกินต้มไก่มันจังหน่อยตัวอยู่มื้อนั้น
อืม
เออเออแม่นไอ้นายกับอันพี่อีทขี่ไปก่อน
อืม
จำได้แล้ว
ว่ากินจะเศร้าเนาะ ลากแต่วีละพงหุ่นเนาะ นอนกเหมือน
เป็นไข่เหมือนกันมาทุกคนเนาะ
เบิดแก่งเบิด
แก้มกลับแก้มก็เป็นไข้เลย
อืม
ไข้หวัดเนี่ย ไอ้โรควันโควิด
แต่ตรวจบ่พอโควิด
วัน
จนได้เข้าโรงพยาบาลแม่ตาแก้มมัน มื่นบ่ขึ้นแม่มื้อนั้นหลังจากมื้อนั้นมา
เป็นอิหยัง
เป็นไข้น้ำกันล่ะ
เป็นอิหยัง
แต่ว่ามันเป็นหนักก็คือ
บ่บิ๊กลืมเมาแล้วลืมบิ๊กถอดบิ๊กอายแล้วไปกินเบียร์ดิมื้อนั้น
อ๋อ
ตื่นเช้ามาตาปิดจนหมอสิส่งกาฬสินธุ์เอา
โอ้
ไอ้เปเล่ว่าเบียร์ขึ้นตาว่าซั่น <laughs> ไอ้เปเล่ว่าเบียร์ขึ้นตาเพิ่นว่า
เป็นกันได้
สองมื้อต่อมา นอนอย่างเดียวเลยไข้หนักเลย แบบลุกบ่ได้เลย
ไอ้ไข่ซี่มือบุญเด่น
ว่ามันโควิดตรวจกันนะว่าไอซื้อยามากินเลยเด้ มันมียาฟ้าทะลายโจรกินไปก่อนเลยว่าดักไปเลยตรวจก็ บ่เปลี่ยนถ้าไงนะไอ้นายเป็นไข้บ่
เป็นไม่เป็นกันยังมาพี่ยังมาพี่นกยังไม่ เออ เออสิได้ไหมเห็นน้ำกันได้ไหมมาสามคน
ได้สุดทุน
ไล่สดแล้ว เดี๋ยวจะท้าไล่สด ไล่ว่าเป็นตัวลงหรอก
เลยสาระ
เอออะไร
ไล่ไปเลยไล่ไปไกลๆเลย
ว่าหนูกูเติบเบียร์เลย เติบกินแน่ดูตัวยังเห็น เติบเบียร์
นะ
เติบเอา เติบของ
โหมันสิละลายเจ้าไงเอาซ้ำมันก่อนกินมันหมด แขวงบ่กล้าลิ้นหลายกว่าลิ้นแล้วซ้ำนี่
ไอ้ไว้ตัดนี่ไอ้ไว้ตัดนี่เดี๋ยวจะโยนลงมานะ
พี่คันลิ้นซ้ำนี่มันจืด
นี่ไอ้ไว้ตัดนี่ตัดนี่เดี๋ยวจะโยนลงมานะ
ฮัลโหลจอแจ๊ะอยู่ไส มาแม่ มาตึกแหให้มาตึกแหให้กินปลาแน่
เอาเบ็ด ผู้ใด
ไอ้ลูกเกอร์บ่หมาน
ผู้ใดไป โอ้ย ได้แต่เหอะ
เอามันเอามันไปยิ้มแม่นมาแคมมาผู้เดียว
มา
ผู้ใด
โอ้ยมาหาน้องหานุ่งบ่ได้ตั้งแต่ติดสาวลาวนี่มาหาน้องหานุ่งบ่ได้ ว่าซั่นเถาะ
ฮะ
ติดตั้งเล่าอะตอนนี้
เออตั้งแต่ติดลาวนี่มาหาน้องหานุ่งบ่ได้ว่าซั่นเถาะ
อืม
นั่นมีแต่แนวเฮ็ดเด้บัดนี้
เออมีแต่แนวเฮ็ดมีแต่แนวไปมีแต่แนวสร้างสร้างขึ้นอีก
ความ ความหยังนั่งเล่นกันอยู่หั่นแหละ
แม่นจ้ะ
ปลาไหลมีตัวใหญ่
อยู่ทางหาดบั้งไฟนี่ล่ะ
ไป ไปมา
รู้จักเบิดก็มาแน่หยัง บ่สิไปฟังลำบ้านนินจีมื้อแลงสอดแจ้ง
มา มามา มามาสิ จ้างเด็กมาเล่นน้ำนี่
อืม
มาสิจ้างเด็กเอ็นนี่
ห้วยกล้ามาอยู่บ่ล่ะนี่กล้านี่ โอ้ยถ้าเรากินอยู่กับว่าเมา
มาแม่ไอ้แฮม
บ่เขากินเบียร์มื้อนี่
มีแต่เหล่าโท
เดี๋ยวเราโทร
คุณมักเบ้าบ่ เมื่อยอกเมื่อยใจเปียบ่มาหา
เออ
ยิงยิงยิงอีหลีเด้เฮาอยู่บ้านนี่ทักหากับอยู่ข้างเฮียนกันก็บ่มาหากันเด้
สิละ สาวบ้านคำม่วงก็บ่คือสาวลาวล่ะ
อืม
ไปเฮ็ดงานเลยเด้ว่าจังซี่
แปลกแม่ไปครับ
โอเคมั้ย
เรื่องใหม่ละ โอ้พี่แต่เหอะตาย
บ่
อยู่ปากเราไหมล่ะ บ้วนตุบๆอยู่
หวา
หลายแท้
ปลาบ่อน
ปลาเลี้ยงเนาะ
ไม่ได้ตัวอีนี้
บ่ได้ตัวอีหลีปลาเลี้ยงอีหลีแก้มนี่ล่ะซื้อมาปล่อย
เพิ่นก็มั่นใจข่อยอยู่ในการตึกเนี่ยเพิ่นก็คิดอยู่ข่อยคือสิบ่ได้นะ
ไอ้นกเราบ่ลง บ่เลยเพิ่นขี่มอไซค์มาเพิ่นบ่ได้แล่นมา
สิมาบ่มาบ่ซ้ำนี่ล่ะ น้องเขาสิไปเฮ็ดงานอยู่เนี่ยมื้ออื่นน่ะ มื้อแลงหยัง
บ่บ่บ่มื้อแลงบ่ต้องมาค่ะมามื้อแลง
มาตึกแหกินปลา
คำม่วงไก่กล้วยประเทศลาวด้วยหนูบ่ได้ใส่พาสปอร์ตพร้อมเด้
โอ
ว่าไปเข้ามาคำม่วงก็ได้สี่ตัวผู้สาว
้ย มา